สวัสดีครับคุณผู้ชมที่เคารพครับ
ครับ สวัสดีครับคุณผู้
สวัสดีครับ
ครับครับ
ชมทุกท่านครับ
ครับวันนี้ผมทีมงานพิสูจน์ทราบนะครับ มีผมแล้วก็มี เสนาธิการนะครับมิสเตอร์ดอมนะครับ แล้วก็ เอสโซนะครับเอสโซวันนี้เป็น ปืนหนึ่ง
ปืนหนึ่ง
ไหนปืนอยู่ไหน
ครับ ปืนอยู่นี่ครับ ปืนหนึ่งครับ
ครับนี่ปืนหนึ่งครับ ต่อไปก็ขาดไม่ได้ครับ เจ้าซีอิ๊วขาวจอมทะเลน นะครับตำแหน่งปืน
ปืนสองครับ
สองครับ ตอนนี้ก็ พร้อมที่จะเข้าปฏิบัติการยุทธการโจมตี ต่อ
ต่อ
ครับตอนนี้ทีมงานพิสูจน์ทราบ ทั้ง4คนนะครับ ก็มาอยู่ บริเวณหน้าเป้าหมายแล้วครับ นะฮะก็คือ นี่ฮะ รังต่อครับ ตามภารกิจ ยุทธวิธีโจมตีต่อนะครับรังต่อจะอยู่ตรงนี้นะครับ นะฮะประมาณใหญ่กว่าหัวคนนิดนึงนะครับผม แล้วก็ วิธีการก็คือ ใช้ไม้ที่ยาว เกือบ10 เมตรนะครับ ต่อด้วยแล้วก็ อุปกรณ์ครบสำรองนะครับ ตอนนี้ พาด รั้วลวดหนามเรียบร้อยแล้วนะครับ นะฮะลำดับต่อไปก็ แค่จุดไฟที่คบเพลิงนะครับ เราจะไม่ได้เผารังต่อ โดยตรงนะครับ เราจะจุดไฟหน้าทางเข้าออกของต่อนะครับ แล้วต่อก็จะบินออกมาเจอไฟนะครับ แล้วก็จะร่วงลงนะครับผมหลังจากนี้พร้อมแล้ว คุณผู้ชมตามพวกเรามาดูกันเลยครับ ว่าภารกิจจะเป็นยังไงครับ จะประสบความสำเร็จหรือเปล่าครับผม
ไปครับ อันนี้ไฟยังไงไว้อย่างเงี้ยนะ
ไม่ ปิดดิ โอเค
บ๊ายบาย
ครับตอนนี้ทีมงาน โจมตีต่อนะครับ ก็จะจุดไฟที่คบไฟ ครับ ทำขึ้นจากขุยมะพร้าวแล้วก็ชุบ น้ำมัน ดีเซลนะครับ
ถึงมันถึงห้างบอพี่ดม
ตอนนี้ก็เป็นไปตามแผนนะครับ ไฟก็จะไปอยู่ที่ปากทางเข้าของรังต่อ
ไฟมันใหญ่ลงมาเบียด
ออกมาไหมซีอิ๊วขาวเห็นไหม บินออกมาตายเรื่อยๆใช่ไหมเป็นไปตามแผนไหม ตอนนี้เราก็จะ เพื่อเช็คนะสีขาว เขาเพื่อเช็คตัวต่อ เฮ้ยขนาดไฟในครบเรามันยังบินตอมเลยว่ะ ไปหาซีอิ๊วขาวแล้วนั่น ต้องแล้วมันต้องค่อยๆเผาแบบนี้ แต่ว่าต้องเผาแบบใจเย็น
มีได้ครับมันมีโตมันอยู่ได้
น้ำนี่ขวมอยู่ ครับคุณผู้ชมครับหลังจากที่เราใช้คบไฟนะครับคบ1คบ2หรือปืน1ปืน2ครับตอนนี้เราก็กำจัดตัวต่อได้หมดแล้วนะครับนะฮะตอนนี้ก็ เอสโซนะครับหรือว่าเจ้าหน้าที่ปืนหนึ่งครับก็จะไปสอยรังลงมานะครับ นะฮะสอยรังก็คงจะเอาไม้ ดันให้ตกนะครับสอยให้ตกอาจจะแตกบ้างนะครับแต่ว่า ก็ถือว่าเป็นการ ปราบต่อได้สำเร็จนะครับก็ไม่เป็นอันตรายต่อ คนที่เดินผ่านหรือว่าอยู่ใกล้ๆแถวนี้นะครับ นะฮะก็ ตอนนี้ทีมงานก็ปลอดภัย 100% นะครับ รังต่อก็ถูกสอยลงมาเรียบร้อยนะครับต่อไปก็จะเป็นการเก็บนะครับบริเวณพื้น นะครับ ครับตอนนี้เบื้องต้นเรากำจัดต่อนะครับ ได้เรียบร้อยนะครับ เอาครบไหมล่ะเอาครบไหม ครับตอนนี้ก็เป็นจังหวะที่เก็บรังต่อนะครับ
ไม่ฉายได้ไงจะถ่ายวิดีโอ
ไม่อยากได้ภาพ ลายตา เดี๋ยวแป๊บนึง
แป๊บนึง
ครับตอนนี้ก็รังต่อนั้นได้ร่วงลงมาบริเวณป่าหญ้าค่อนข้างขึ้นสูงครับเกือบหัวเข่า นะฮะตอนนี้ทางทีมงานปืนหนึ่งปืนสองแล้วก็เสดอมนะครับ กำลังทำการ เก็บอยู่นะครับตอนนี้เก็บตัวต่ออยู่ครับผม ครับมีบางตัวก็ยังบินอยู่นะฮะ <laughs> แต่ก็ได้สิ้นฤทธิ์ไปแล้วนะครับ ตอนนี้เก็บใส่กระมังเรียบร้อยนะครับ ตอนนี้สำหรับอุปกรณ์แล้วก็สิ่งแวดล้อมรอบๆก็ปลอดภัยนะครับ ปล่อยไว้ก็เป็นอันตรายต่อ คนทั่วๆไปนะครับ ที่อาจจะ มี ธุระหรือว่ามีภารกิจที่จะมาทำแถวนี้นะครับ โดยเฉพาะคนที่มาตัดหญ้าหรือว่าดูแล เสาไฟนะครับก็เป็นการดีนะครับที่กำจัดอันตรายออกไปเพราะว่า ต่อต่อยเนี่ยก็เป็นข่าวมานะครับ ในทีวีก็ต่อย คนบาดเจ็บหรือเสียชีวิตมาหลายคนแล้วนะครับ ทีมงานที่จะมาตีต่อนะครับ ก็ นอกจากอุปกรณ์ที่จะ กำจัดต่อแล้วโดยเฉพาะคบไฟอะไรต่างๆนะครับ ก็ได้เตรียมน้ำดับไฟแล้วก็ถังดับเพลิงนะครับ ไว้ เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับนะฮะก็ ปลอดภัย 100% นะครับ ทั้งคน แล้วก็ทั้ง อุปกรณ์รอบๆเสาไฟนะครับผม นะฮะก็ถือว่าการ ปฏิบัติการครั้งนี้ก็ถือว่าประสบความสำเร็จไปได้ด้วยดี นะครับผมนะฮะ อันดับต่อไปเราก็จะไปชมผลงานของเรานะครับ ในกระมังนะครับ เราก็จะออกจากพื้นที่ตั้งแต่เวลานี้เลยนะครับ ตรงนี้ ยุทธวิธีโจมตีต่อก็ได้สำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีนะครับ โดยเสดอม
เสร็จสิ้นภารกิจ
ครับ
ด้วยความปลอดภัยครับด้วยความ
ผู้พันโซ่
ครับผู้พันโซ่แล้วก็น้องสีขาวนะ
ปลอดภัย
เขียวขาว
ครับปืน 1ปืน2วันนี้ก็ต้องใช้ถึง2ปืนนะ
สองปืนครับ
ปืน1ปืน 2หรือว่า2คบไฟก็
ครับ
ได้ต่อมาอย่างที่ท่านเห็นนะครับนะฮะ สำหรับในพื้นที่ที่เราตีนะครับ อาจจะมีสายไฟเสาไฟฟ้านะครับ เราก็ได้เตรียมอุปกรณ์ ดับเพลิงไว้แล้วนะครับเผื่อเพลิงไหม้
เพื่อฉุกเฉินครับ
นะครับผมเผื่อ
เผื่อฉุกเฉิน
ฉุกเฉิน
ฉุกเฉิน
ครับเผื่อฉุกเฉิน
ครับ
ป้องกันไว้ดีกว่าแย่ครับ
สุดท้ายพวกเราก็ ตีต่อได้สำเร็จไม่มีใครได้รับบาดเจ็บนะฮะ
ปลอดภัย
ปลอดภัยครับปลอดภัย
ทรัพย์สินอะไรต่างๆ ที่อยู่รอบๆก็ไม่เสียหายปลอดภัยทุกอย่างแล้วก็ได้ต่อมาให้ผู้ชมท่านเห็นนะครับ
ปลอดภัย
เดี๋ยวผมจะหยิบให้ดูนะครับ หยิบให้ดูเลยครับ โอ้ยหยิบไม่ได้ครับ
มันแตก
นะฮะดูครับผู้ชมดูก็คาดว่าจะได้ประมาณกี่จานดีหัวหน้า
ได้จานหนึ่งครับจาน
จานใหญ่จานใหญ่
จานใหญ่จานใหญ่ครับ
โซ่บอกว่าจะได้จานใหญ่หนึ่งนะครับ
เดี๋ยวต้องไปนึ่งแล้วก็ค่อยไปแกะ
นึ่งแล้วแกะครับ
ครับ
ต้องนึ่งก่อนแล้วค่อย
เดี๋ยวจะเอาไปนึ่งแล้วก็มันก็จะตัวมันก็จะแน่นใช่ไหม
มันจะแข็ง
เมนูอะไรดีครับเมนูอะไรดี
นะมันนึ่งแล้วก็จะแน่นดึงออกง่ายใช่ไหม
ดึงออกง่ายครับ
ครับเดี๋ยวค่อยคิดเมนูอีกที
ครับ
เดี๋ยวคิดเมนู
นึงว่าจะเมนู
ครับเดี๋ยวหลังจากนี้เราก็จะ
ครับ
กลับบ้านแล้วก็เอารังต่อนี้เป็นนึ่งเป็นรังแบบนี้เลยนะครับนึ่งในซึ้งหรือว่าในหวดนึ่งข้าวก็ได้
ครับ ครับ
คุณผู้ชมนะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามรายการ
รายการ
พิสูจน์ทราบ
พิสูจน์ทราบ ครับหลังจากนี้ทางพิสูจน์ทราบนะครับ ก็จะ ส่งมอบนะครับนะฮะ ต่อที่ตีมาได้ให้กับ ผู้พันโซ่หรือว่าเจ้าของครัวฝาดำนะครับ เพื่อไปทำเมนูรสเด็ดนะจะได้ประชันกับ ครัวสมอตันนะครับ ฝากไปถึงสมอตันด้วยนะครับ มีเมนูแบบนี้บ้างหรือเปล่า
มีไหมครับมีไหม
<laughs> มีไหมมีไหมนะครับ ผมครับส่งมอบเลยครับ
ครับ